แสดงว่ามีการบรรจบกัน กว้าง สามสิบห้า ยาว หกสิบ เมตร ข้อนี้ไม่บอกไม่บอกความยาวรอบรูปมาให้ เราก็ ต้องคิดเองก่อน คำนวณดูก่อนว่าคอกนี้นะยาวเท่าไหร่นะ กว้าง สามสิบห้า ค่ะ ยาว หกสิบ ค่ะ ฝั่งนี้ก็ต้อง หกสิบ เพราะมันเป็นสามเหลี่ยม เอ้ย สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถูกไหมอ่า โอเค แสดงว่าความยาวรอบรูปทั้งหมดก็คือ สามสิบห้า บวก หกสิบ บวก หกสิบ บวก สามสิบห้า อ่ะ สามสิบห้า กับ สามสิบห้า คู่นี้ เจ็ดสิบ นะคะ เจ็ดสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ คือความยาวรอบรูป ของคอกม้านะคะ เขาอยากทราบอะไรนะคะ เขาอยากทราบว่านะคะ ถ้าเราจะปักเสา ต้นห่างกันต้นละสองเมตรใช่ไหม การล้อมรั้วเนี่ยไม่มีบวกหนึ่ง แสดงว่าเราก็ไปที่สูตรเดิมค่ะ สูตรมีอยู่สูตรเดียวแค่แอบบวกหนึ่งเข้าไปเพิ่มแค่นั้นเองนะคะ อ่า แค่นี้นะคะ อยากรู้ว่าต้องใช้เงินในการซื้อเสาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าใช้เงินซื้อเสาเท่าไหร่ ต้องรู้จำนวนเสาก่อนนะคะ จำนวนเสาของเรานะคะ ก็จะใช้ระยะทางทั้งหมด หารด้วยระยะห่างค่ะ ไม่มีบวกหนึ่ง เพราะว่าบรรจบกัน อ่ะ ระยะทางทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ห่างต้นละสองนะคะ ได้เท่ากับ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า เสา เก้าสิบห้า ต้น เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะใช้เงินซื้ออยู่ เก้าสิบห้า คูณ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ต่อต้นนะ คูณออกมาแล้วได้เท่ากับ นะคะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ มีคำตอบไหมมีนะคะ คือข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับการโจทย์เรื่องเสาไฟ อ่า ปีล่าสุดมีออกนะคะ ในการปักเสาไฟการปลูกต้นไม้นะคะ